ด่วนที่สุด ผู้ใหญ่ท่านนี้เปิดใจหมดเปลือก ต้นข้าวคือเด็กพิเศษที่หาไม่ได้อีกแล้ว พร้อมสัญญาณอันตราย งดไลฟ์สด สัญญาณตัดขาด Fc ทั่วประเทศ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กุ๊กเขมราฐค่ะ หน้าที่นี้ไม่มีข่าวไหนร้อนแรงเท่าการเคลื่อนไหวของน้องต้นข้าวสุปรียาอีกแล้วค่ะ วันนี้กุ๊กมีรายงานสุด exclusive ที่จะทำให้ทุกคนเข้าใจเด็กคนนี้ลึกซึ้งถึงแก่น นี่คือครั้งแรกในรอบปี ที่ดรสมพงษ์ผู้อำนวยการโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ ออกมาเปิดใจแบบหมดเปลือก พร้อมถอดรหัสว่าทำไมเด็กคนนี้ถึงถูกเรียกว่าช้างเผือก ที่หาไม่ได้อีกแล้วในยุคนี้ และที่สำคัญที่สุดเราจะมาวิเคราะห์ดราม่าล่าสุด กับเสียงเตือนจากแฟนคลับ ต่อคำสั่งงดไลฟ์สด ในงานใหญ่ที่กำลังจะสร้างปรากฏการณ์คนแน่นเวทีคืนนี้ค่ะ ท่านผอ.ดรสมพงษ์ยืนยันว่าความโดดเด่นของต้นข้าวไม่ใช่แค่เสียงเพลง แต่คือ ดี เอ็น เอ ของความเป็นคนดี ความโดดเด่นนั้นคือ ความตั้งใจจริง ความมีวินัย ความอ่อนน้อมถ่อมตน ความเคารพผู้ใหญ่ และที่สำคัญที่สุดคือความกตัญญู ท่านบอกว่าเด็กแบบนี้หายากมาก ในหนึ่งรุ่นอาจมีเพียง หนึ่งถึงสอง คนเท่านั้น ท่านผอ.ยังเผยยุทธศาสตร์รับมือดราม่าอย่างชาญฉลาด คือไม่โต้ตอบอะไรที่ไม่จำเป็น สอนให้โฟกัสงานและการเรียน และให้ทีมงานยึดหลักความสงบ เพราะเรื่องบางอย่างปล่อยผ่านย่อมดีที่สุด นี่คือการปกป้องช้างเผือกอย่างเป็นระบบ เพื่อให้เด็กคนนี้เติบโตบนเส้นทางที่ถูกต้อง คำชมของท่านผอ.คือ ต้นข้าวคือเด็กพิเศษที่หาไม่ได้อีกแล้วในยุคนี้ เพราะเธอมีความรับผิดชอบต่อพรสวรรค์ของตัวเอง ความสำเร็จนี้มีที่มาจากสามเสาหลักที่แข็งแกร่ง คือครอบครัว โดยเฉพาะคุณย่าที่สอนเรื่องวินัยและความกตัญญู โรงเรียนที่วางระบบสนับสนุน และทีมครูนิวที่ร่วมกันวางแผนชีวิต ภาพการเติบโตนี้ก็ตอกย้ำด้วยเสียงตื้นตันของแฟนคลับค่ะ จากเด็กน้อยที่ร้องเพลงเปิดหมวกตามตลาดนัด ร้องเพลงเปิดหมวกในงานประจำปีของกาญจนบุรีเมื่อปีที่แล้ว วันนี้ปีนี้น้องได้เป็นศิลปินรับเชิญในงานที่ยิ่งใหญ่ประจำปีของจังหวัดกาญจนบุรี ดีใจจนน้ำตาไหล นี่คือการเดินทางที่สมบูรณ์แบบที่สุด เมื่อคืนนี้วันที่ หก ธันวาคม น้องต้นข้าวได้สร้างปรากฏการณ์คนแน่นบูธโตโยต้ากาญจนบุรี ภายในงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแคว ซึ่งน้องเองก็ได้โพสต์ขอบคุณความรักจากชาวเมืองกาญที่มาสนับสนุนอย่างแน่นขนัด โดยต้นข้าวโพสต์ว่า หนูขอขอบพระคุณโตโยต้ากาญจนบุรี ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ชาวเมืองกาญจน์บ้านเกิดของหนู ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่จังหวัดใกล้เคียง และที่เดินทางมาไกลเพื่อเป็นกำลังใจให้หนู สนับสนุนหนูหน้าเวที บูธโตโยต้าในงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแคว ขอบคุณที่มาร่วมสนุก และร่วมรับชมรับฟังหนูมอบเสียงเพลงกันอย่างแน่นบูธเลยค่ะ ขอขอบพระคุณยัง FC แฟนเพลงทั่วประเทศ และในต่างประเทศด้วย ที่ได้ติดตาม support หนูอยู่ทางแพลตฟอร์มต่างๆ ด้วยนะคะ แต่ท่ามกลางความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ก็มีดราม่าและเสียงเตือนจาก FC ที่ทีมงานไม่ควรมองข้ามค่ะสำหรับคิวงานวันนี้วันที่ เจ็ด ธันวาคม เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา บนเวทีการแสดงใหญ่ ภายในงานสะพานข้ามแม่น้ำแคว ซึ่งเป็นเวทีที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ทางผู้จัดได้แจ้งให้งดไลฟ์สดทุกแพลตฟอร์ม แฟนคลับที่ติดตามน้องมาตั้งแต่แรก ได้ส่งเสียงวิจารณ์ด้วยความห่วงใยว่า การไม่ให้ช่องต่างๆมาไลฟ์สด ก็เหมือนการตัดขาด FC ที่เขาคอยดูทางบ้าน ออกจากตัวหลานต้นข้าว ถ้าทำแบบนี้บ่อยๆทุกงาน ผมว่าสักวันคนจะลืมหลานต้นข้าว และคอมเมนต์ต่อมา วันนี้ถือเป็นสำคัญของหนู ที่จะได้อวดสายตาและเสียงเพลงอันไพเราะหวานซึ้งหยดย้อย ให้กับแฟนเพลง FC ของหนู และนักท่องเที่ยวทั้งไทยและเทศ ต่างก็หลั่งไหลมางานไฟแสงสีสะพานข้ามแม่น้ำแควแห่งนี้ หนูโชคดีจังเลยที่ได้แสดงปิดงานในวันสุดท้ายนี้ ปกติแล้วสมัยก่อนส่วนมากจะเป็นวงดัง ไม่สายันยอดรัก พุ่มพวงหรือไม่ก็คาราบาวหนำซ้ำวันนี้ยังได้เล่นกับวงศรเพชรอีกด้วย เป็นอะไรที่ลงตัวจริงๆ ตอนนี้ก็อยู่ที่หนูและทีมงานแล้วว่าจะจัดเพลงยังไง ให้มันไหลลื่น หรือจะลองจัดแบบวันที่นครปฐม เพลงช้า หวานเพราะ ล้นเกล้าเผ่าไทย กล่อมโลก กราบเท้ายาโม สาวนครชัยศรี คอยพี่ที่บ้านแพน เรียมสะอื้น เจ้าน้ำตา หงฟ้า รักมาห้าปีนี่แหละคือสุดยอดของหนูไปที่ไหนใช้ได้ตลอดฟังไม่เบื่อเลย แต่น่าเสียดายไม่มีการไลฟ์สด แต่แฟนคลับบางคนก็เข้าใจว่า รอดูย้อนหลังก็ได้ครับ เข้าใจครับ และแฟนคลับส่วนมากชื่นชมน้องต้นข้าว และพร้อมสนับสนุน แฟนคลับท่านนี้ก็ได้โพสต์ในกลุ่มคนรักต้นข้าวสุปรียา จากเด็กน้อยที่ร้องเพลงเปิดหมวกตามตลาดนัด ร้องเพลงเปิดหมวกในงานประจำปีของกาญจนบุรีเมื่อปีที่แล้ววันนี้ปีนี้น้องได้เป็นศิลปินรับเชิญในงานที่ยิ่งใหญ่ประจำปีของจังหวัดกาญจนบุรี ผมในฐานะ FC น้องต้นข้าว รู้สึกตื้นตัน ดีใจจนน้ำตาไหลด้วยความสุขที่ลูกสาวของเราพ่อพ่อแม่แม่ทั่วประเทศ ลูกสาวเราเก่ง สู้และอดทน กตัญญูจนประสบความสำเร็จได้ และนี่คือข้อเสนอแนะที่ชาญฉลาดค่ะ ควรเปลี่ยนจากการห้าม เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่ม ด้วยการทำไลฟ์สดผ่านระบบปิด หรือระบบ Pay per View ให้ F C ที่พร้อมจ่ายได้มีส่วนร่วม เพราะตามคำแนะนำของ F C คือ แค่เราเอากติกาของเราแทรกเข้าไป แค่นี้บัวก็ไม่ช้ำ น้ำก็ไม่ขุ่นครับ และนี่คือสิ่งที่ตอกย้ำว่า พลังของมวลชนไม่ได้หายไปไหนค่ะ แม้จะมีดราม่า แต่มวลชนก็ยังคงส่งแรงสนับสนุนให้น้องต้นข้าวไปสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่า
ขออัปเดตคะแนนโหวตล่าสุด ประจำวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในโครงการไทยรัฐอวอร์ด สองพันยี่สิบห้า สาขาบันเทิงแห่งปี ที่คะแนนกำลังเปลี่ยนแปลงได้ทุกนาที คะแนนของต้นข้าวสุปรียา ที อาร์ แปดสิบ คะแนน แปดแสนสองหมื่นหกพันสิบแปด โหวต
การที่น้องต้นข้าวยังคงมีคะแนนโหวตอยู่ในระดับสูงอย่างต่อเนื่อง แสดงให้เห็นว่า F C ทั่วประเทศยังคงมีความผูกพัน และพร้อมที่จะเปลี่ยนความรักเป็นพลังโหวตให้กับน้อง นี่คือหลักฐานเชิงประจักษ์ว่า ต้นข้าวสุปรียาคือศิลปินที่คนไทยต้องการผลักดันให้ก้าวหน้าที่สุดค่ะ น้องต้นข้าวสุปรียาคือช้างเผือกที่มีรากฐานชีวิตแข็งแกร่ง และมีพลังมวลชนเป็นอาวุธที่สำคัญที่สุด การรักษาความสัมพันธ์กับแฟนคลับอย่างชาญฉลาด จะเป็นหลักประกันที่มั่นคงที่สุด ให้น้องต้นข้าวไปถึงฝันที่ไทม์สแควร์อย่างยั่งยืนค่ะ อย่าลืมร่วมส่งกำลังใจและคะแนนโหวตให้กับน้องต้นข้าวไปสู่ระดับโลกด้วยนะคะโหวตฟรีวันละหนึ่งครั้งต่อสาขา ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ